สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณสอง
เอาธุระอะไรที่มาด่าคนเนาะโอ้ยเนาะหากินงานเนาะล่ะ
ก็ซื้อก็บ่ถูก
ก็ซื้อกับว่าถือไหมไปถาม
เอาเอาเอา
แล้วจะมาด่าทำไม
พัชราภรณ์พัชราภรณ์
ไม่ใช่
พัชราคะ
เอาเอาชื่อให้มันถูกก่อนค่อยจะมาด่าแล้วมาด่าทำไมเอาเป็นเป็นโอเปอเรเตอร์อะไร
พัชรา ค่ะดิฉันนางสาวกาญจนาดวงแป้นนะคะ ติดต่อจากธนาคารออมสินขออนุญาตเรียนสายกับนางสะอาดพัชราค่ะ
โอ้ย <laughs> เอาใหม่ ชื่อนางสะอาดพัชราเหรอ ขนาดชื่อดิฉันคุณยังพูดผิดเลย
คืออย่างนี้นะคะ คือว่าเมื่อวันที่ สาม เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาค่ะ ได้มีการใช้เอกสารเป็นการเซ็นมอบอำนาจภายใต้ชื่อของคุณสะอาด ไม่ทราบว่าตรงนี้ค่ะ คุณสะอาดได้มอบอำนาจให้ใครมาทำธุรกรรมเปิดบัญชีแทนหรือเปล่าคะ
ไม่มีค่ะไม่มี อันนี้มุกเก่าขออนุญาตนะคะ ใครขอบคุณนะคะที่แจ้งมา อันนี้มุกเก่ามากเยอะมากทุกธนาคารแล้วขอบคุณนะคะ
เก่าเหี้ยอะไรของมึงอีแก่ อีแก่อีสะอาดอีแก่อีพัชราภรณ์อีแก่อีควาย
เอา เอาแล้วทำไมต้องมาด่าเราอ่ะทุละ โอ้ยหากินง่ายเนาะมุเจ้าเนาะ
อีควายอีแก่เป็นควายเลยอีแก่
เอา เอาธุระอะไรที่มาด่าคนเนาะโอ้ยเนาะหากิน
เอา
ก็ซื้อก็บ่ถูก
ง่ายเนาะล่ะ ก็ซื้อกับว่าถือไหมไปถาม
เอาเอาเอา
แล้วจะมาด่าทำไม
พัชราภรณ์พัชราภรณ์
ไม่ใช่เอาเอาชื่อให้มันถูกก่อนค่อยจะมาด่าแล้วมาด่าทำไมเอาเป็นเป็นโอเปอเรเตอร์อะไรเป็น
พัชราคะ พัชรา พัชรา
เรื่องอะไรต้องมาด่าคนเขาถามหน่อยเอ้าธุระแค่นี้แหละเสียเวลา
คุยเป็นคุยเป็นคุย
บ่ได้หนังสือคัก
โอ้ไม่ได้หนังสือของเนาะเราเป็นครูด้วยนะเนี่ยอย่ามาเดี๋ยวนะอืมนิสัยไม่ดี
ค่ะดิฉันนางสาวกาญจนาดวงแป้นนะคะ ติดต่อจากธนาคารออมสินขออนุญาตเรียนสายกับนางสะอาดพัชราค่ะ
โอ้ย <laughs> เอาใหม่ ชื่อนางสะอาดพัชราเหรอ ขนาดชื่อดิฉันคุณยังพูดผิดเลย
คืออย่างนี้นะคะ คือว่าเมื่อวันที่ สาม เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาค่ะ ได้มีการใช้เอกสารเป็นการเซ็นมอบอำนาจภายใต้ชื่อของคุณสะอาด ไม่ทราบว่าตรงนี้ค่ะ คุณสะอาดได้มอบอำนาจให้ใครมาทำธุรกรรมเปิดบัญชีแทนหรือเปล่าคะ
ไม่มีค่ะไม่มี อันนี้มุกเก่าขออนุญาตนะคะ ใครขอบคุณนะคะที่แจ้งมา อันนี้มุกเก่ามากเยอะมากทุกธนาคารแล้วขอบคุณนะคะ
เก่าเหี้ยอะไรของมึงอีแก่ อีแก่อีสะอาดอีแก่อีพัชราภรณ์อีแก่อีควาย
เอา เอาแล้วทำไมต้องมาด่าเราอ่ะทุละ โอ้ยหากินง่ายเนาะมุเจ้าเนาะ
อีควายอีแก่เป็นควายเลยอีแก่
เอา เอาธุระอะไรที่มาด่าคนเนาะโอ้ยเนาะหากิน
เอา
ก็ซื้อก็บ่ถูก
ง่ายเนาะล่ะ ก็ซื้อกับว่าถือไหมไปถาม
เอาเอาเอา
แล้วจะมาด่าทำไม
พัชราภรณ์พัชราภรณ์
ไม่ใช่เอาเอาชื่อให้มันถูกก่อนค่อยจะมาด่าแล้วมาด่าทำไมเอาเป็นเป็นโอเปอเรเตอร์อะไรเป็น
พัชราคะ พัชรา พัชรา
เรื่องอะไรต้องมาด่าคนเขาถามหน่อยเอ้าธุระแค่นี้แหละเสียเวลา
คุยเป็นคุยเป็นคุย
บ่ได้หนังสือคัก
โอ้ไม่ได้หนังสือของเนาะเราเป็นครูด้วยนะเนี่ยอย่ามาเดี๋ยวนะอืมนิสัยไม่ดี